งานนี้ซัดกันเดือด เมื่อเพจสายแบกหมอลำสาวโพสต์เคลื่อนไหว งานนี้หมายถึงไผ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ เอฟ ซี หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการที่ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ล่าสุดครับ ความเคลื่อนไหวทั้งเพจสายแบกสายอวย และก็เพจปกป้องหมอลำสาวนะครับได้มีการโพสต์เคลื่อนไหวนะครับ ตามที่ผมขึ้นให้ เอฟ ซี ได้เห็นนี่แหละครับ ก็สืบเนื่องจากกรณีหมอลำสาวเพิ่นไปเฮ็ดหน้าใหม่เพิ่นไปอัพหน้าใหม่หน้าสวยใช้ไรกว่าเดิม แต่ว่าทั้งเพจสายอวยสายแบกเพิ่นผัดโพสต์แบบนี้ครับ เขามีเงินบินไปศัลยกรรมถึงเกาหลีนะ ไม่ได้แอ๊บแบ๊วตีเนียนตีสนิทเจ้าของคลินิกเสริมความงามเพื่อแลกส่วนลด งานนี้บ่ฮู้ละครับ ว่าเพจคนดัง เพจสายแบก เพจสายอวยหมอลำสาว จะโพสต์แซะไผ จะโพสต์สื่อถึงใคร เพราะเพิ่นบ่ได้ระบุระบุชื่อล่ะครับ แต่หลายคนเขาตีความหมาย และก็พุ่งประเด็นนะครับ ไปยังเพจดังอย่างเพจนิกกี้ซีเซิร์ฟหรือนิกกี้ขยี้ข่าวนี่แหละครับนะครับ ในประเด็นที่เห็นพี่นิกกี้ไปคุกคีกับบอสนวดและก็หมอกวินนะครับ ในกรณีที่เพิ่นไปเที่ยวไปเลาะไปหาเพื่อนฝูงเพิ่นนะครับ อยู่ที่ขอนแก่นอย่างที่บอกครับ ทั้งบอสโนดและก็หมอกรวินเพิ่นก็ให้ความฮักความเมตตาทั้งฝากฟังพี่นิกกี้นะครับ ในการที่เพิ่นไปอัพหน้าใหม่หรือไปเฮ็ดอิหยังก็ตามแต่ล่ะครับ ที่โรงพยาบาลเสริมความงามที่ขอนแก่นนะครับ ซึ่งเป็นของหมอกรวินเองแล้วก็ของบอสโนดนะครับ งานนี้นะครับ เพิ่นก็สวนโพสต์กลับเลยล่ะครับ ว่ามีเพื่อนเป็นหมอก็หาว่ากูไปขอทำฟรี มึงก็หัดหาเพื่อนดีๆบ้างนะคะ ไม่ใช่คบแต่อะไรก็ไม่รู้ นี่คือสิ่งที่พี่นิกกี้ซีเซิร์ฟเพิ่นได้มีการสวนกลับล่ะครับ ในอิริยาบถที่อีกฝากฝั่งหนึ่งได้มีการโพสต์เคลื่อนไหว อืมบอกว่าเขาไปเฮ็ดอยู่เกาหลีเขาก็มีเงินไปเฮ็ดใส่เงินเจ้าของบ่คือคนละคน ไปแอบแบวไปแอบตีเนียนนะครับเพื่อขอส่วนลดหรืออิหยังก็ตามแต่ล่ะครับที่บ่ได้เสียเงินเสียทองซึ่งงานนี้พี่นิกกี้ก็สวนกลับและก็อธิบายอย่างที่ผมขึ้นให้ เอฟ ซี ได้เห็นกันนี่แหละครับ งานนี้ครับบ่จบแค่นี้ครับ เอฟ ซี ยังมีการขยายความถึงขั้นนะครับบอกเรื่องราวข้อมูลข่าวสารว่า นะครับการที่พี่นิกกี้เพิ่นไปเนี่ย นะครับ ถ้าเข้าใจอะไรผิดเนี่ย ก็ให้เข้าใจใหม่ นะครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นไม่เคยขอทำหน้าฟรี ที่ผ่านมามีแต่คนจ้างให้ไปทำแต่ ไม่ไปค่ะเสียเงินเป็นแสนไปเกาหลีแต่ยกเลิก หมอก็เคยทำมาแล้ว การที่เฮาจะบุรีไผเราต้องเช็คหนังหน้าตัวเอง ด้วยนะเวลาโดนเขาหยอดกลับคืนมันน่าอายผลว่าจังสี่สำหรับพี่นิกกี้ซี่เสิร์ฟหรือนิกกี้ขยี้ข่าวคนดังเนี่ยแหละครับในการโต้กลับในการโต้เดือดนะครับเพจ นะครับบางเพจที่ได้มีการโพสต์แคปชั่นหรือขึ้นฟีดข่าว บริบทนะครับเรื่องราวข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเฮ็ดหน้าเฮ็ดตานี่แหละครับ เอฟ ซี ครับจุดเด็กๆแต่มันก็สามารถ ลามไปเป็นประเด็นเรื่องเล่าเรื่องใหญ่ ถึงขั้นนะครับบ่จบแค่นี้ เอฟ ซี ครับ บริบท เพจพี่นิกกี้ พร้อมด้วยพี่เลดี้พรทิพย์นะครับได้มีการท้า ให้เพจดังกล่าวนี่ แขวนพี่นิกกี้ดูสักโพสต์ ลองไหมกล้าไหมที่จะทำ นะครับในการที่ นำพี่นิกกี้นะครับ ขึ้นไปแขวนในอิริยาบถที่ไปทำ ศัลยกรรมที่โรงพยาบาล ของหมอวรวินและก็ พี่บอสโนด กล้าหรือเปล่า กล้าทำไหม เพราะพี่นิกกี้เพิ่นยืนยันแล้วนะครับ ว่า บ่เคยไปเฮ็ดฟรี ไปเฮ็ดเสียเงินตลอด นะครับ อยากจะแซะ ต้องแขวนให้ดู นี่เป็นการโต้กลับกันเดือดๆระหว่างเพจนะครับที่สนับสนุนศิลปินแต่ละฝากแต่ละฟังล่ะครับ เรื่องเล่า มันมี หลายเรื่องเล่าครับประเด็นมันมีหลายประเด็น จุดเล็กๆจากการไปเฮ็ดหน้าของหมอลำสาวเนี่ย ถ้าคนบางกลุ่มนะครับ พอไปจุดประกาย คันมองให้เป็นเครื่องมือทำมาหากินของหมอลำสาวเพิ่นเองนะครับ เฮาสามารถให้เกียรติและให้พื้นที่เพิ่นในการที่เพิ่นต้องพัฒนาปรับปรุงตัวเองอันนี้เฮาเข้าใจครับ แต่ถ้าเกิดมีกลุ่มกลุ่มหนึ่ง เอฟ ซี กลุ่มหนึ่งพอไปเฮ็ดมาแล้ว แล้วมาติดแคปชั่นหรือมาเว้าคอมเมนต์ต่างๆนานาว่าเฮ็ดให้ผัวเก่าเสียดายเด่นเฮ็ดให้ผัวเก่าอิจฉานู่นนี่นั่น มันสิบ่เป็นประเด็นจนเขาเอามาตีเอามาเล่นครับ นี่คือจุดที่เขากลับมาเล่นนะครับ กลับมาจิบจก ก็เพราะ เอฟ ซี บางกลุ่มบางประเภทแหละผมถึงบอกไงครับว่า เอฟ ซี พวกนี้แหละครับ ที่เฝ้าทำลายหมอลำสาวคนนั้นนะครับ ทั้งอีกฝากฝั่งหนึ่งเขาบ่ได้ว่าอหย่างเลยนะครับ ด้วยส่วนตัวของผมเองนะครับ ส่วนตัวของผมเองนะครับ ผมถือว่าหน้าตามันเป็นเครื่องทำมาหากินของหมอลำสาวเพิ่น เพิ่นมีสิทธิ์ไปเฮ็ดเฮ็ดมาแล้วสิเป็นจั่งใดสิสวยสิงาม อันนั้นเพิ่นเป็นเรื่องที่เพิ่นต้องปรับปรุงแก้ไขครับ หลายคนไปเฮ็ดครับ แม่บัวผัน พี่ตั๊กแตนชลดาเขาไปเฮ็ดครับ เพราะมันคืออาชีพของเขา แต่การไปเฮ็ดแล้ว แต่มีติ่งหรือมี เอฟ ซี บางกลุ่มกลับนำมาโพสต์มาแซะ ไปทำให้ผัวเก่าเสียดายเล่น ไปทำให้คนเก่าอิจฉาเว้าเฮ็ดหยังครับ เว้าให้มันจุดประเด็นเฮ็ดหยังครับ ฉะนั้นแล้วในเมื่อคุณมาเว้าแบบนี้บ่ฮู้ล่ะครับว่าผัวเก่าหรือคนเก่าให้เสียดายเล่นนี่ผู้ใดก็สิบ่หนีพ้นบอสบิ๊กบ่ครับ นี่คือความเป็นจริงครับ จุดประเด็นมันมาจากตรงนี้ ที่เขานำมาเล่นที่เขานำมาเปรียบเทียบเนี่ย จนเป็นปัญหาจนเป็นประเด็นกันเนี่ย ไอ้พวกที่ไปบอกว่าเขาไปเฮ็ดนามาใหม่ก็ยากนำเขา ก็เพราะ เอฟ ซี กลุ่มนี้มาจุดประเด็นก่อนเนี่ยแหละครับ เขาถึงนำมาเว้าครับ สำเนียกไว้บ้างครับ โดยเฉพาะไอ้คนที่ไปโพสต์ในเพจหมอลำดังเพจหนึ่งนะครับบ่มีไผยากนำหน้าเพิ่นหรอกครับบ่มีไผไปอิจฉาความสวยความน่ารักของเพิ่นหรอกครับ เพราะมันเป็นภาพลักษณ์ที่เพิ่นต้องไปปรับปรุงแก้ไข มันเป็นเครื่องมือทำมาหากินของเพิ่นครับ แต่เขานำมาเว้าก็เพราะ เอฟ ซี กลุ่มนี้แหละครับ มาคอมเมนต์แซะ มาโพสต์แซะทำให้ผัวเก่าอิจฉาทำให้ผัวเก่าเสียดายเล่น ไผเป็นคนเริ่มครับ ฝากไว้ให้คิดครับพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ